สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magiccan เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำผมกับเรากัน ก็คือเดี๋ยวเราจะไปตัดผมเอาส่วนแบบปลายๆที่เสียออก แล้วก็ไปทำ Brazilian blowout ด้วยเผื่อใครยังไม่เคยได้ยินว่าแบบ Brazilian blowout คืออะไรเนาะก็มันเป็นทรีทเมนต์ที่คล้ายๆกับการยืดผม แต่ว่ามันไม่ใช่การยืดผม เพราะมันจะไม่ทำให้ผมเสีย แล้วมันก็จะแบบมันจะไม่ลีบแบนอะไรอย่างเงี้ย เหมาะกับคนผมหยากโศกมากๆ เช่นเราก็คือเราเนี่ยผมหยากโศกแล้วเวลาที่จะให้มันตรงอย่างเงี้ยเนี่ยก็คือต้องหนีบ แล้วมันก็จะไม่ตรงมากขนาดนั้นก็ยังมีแบบตรงที่มันแบบทำให้ตรงไม่ได้อยู่ แล้วก็แบบผ่านไประหว่างวันอะไรเงี้ยผมมันก็จะฟูมาก เรารู้สึกว่าไปทำอะไรแบบนี้มันก็จะคุ้มดี เพราะฉะนั้น ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ไปดูกันเลย
ร้านที่เราจะไปวันนี้นะคะ ก็อยู่ที่สถานีพร้อมพงษ์อยู่ใกล้ BTS เลยไปง่ายมากๆ เราจะออกทางออกที่ 5 นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเชื่อม Emporium กับ M Quartier เราก็จะเดินตามทางนี้ไปเลย ลงบันไดแล้วนะคะ เราก็จะต้องเดินต่อไปอีกประมาณ 800 เมตร จนถึงซอยสุขุมวิท 31 นะคะ แล้วเราก็เลี้ยวเข้าไปเลย เดินเข้าไปในซอยอีกนิดนึงนะคะ จะเจอร้าน POSH salon ก็คือเป็นร้านที่เราจะมาทำวันนี้นี่เอง แต่ขอบอกไว้ก่อนนะว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้ได้สปอนเซอร์มาเนาะ เป็นการมาทำเองแล้วก็เจ็บเองภายในร้านเนี่ยก็ตกแต่งน่ารักมากๆ ดูน่านั่งมากเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสภาพผมของเราก่อนที่จะทำเนาะ จะเห็นว่ามันก็จะค่อนข้างตรง แต่ว่ามันก็จะไม่ตรงมาก ถ้าไม่ได้จัดทรงเนี่ยมันก็จะดูยุ่งๆนิดนึง ตอนแรกเขาก็จะให้ไปสระผมเนาะ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่สบายที่สุดก็สระผมไปเลย เสร็จแล้วเนี่ยก่อนที่เขาจะลงน้ำยาเนาะ ก็จะเอาพลาสติกใสมาติดบนหน้าเนาะ เพื่อกันไม่ให้สารเคมีเนี่ยเข้าตา ก็จะลงน้ำยา Brazilian blowout ทั่วผมเลย ลงไปทีละชั้น ลงน้ำยาทั่วผมแล้วเนาะ เขาก็จะเอาไดร์เป่าผมมาเป่า ขั้นตอนนี้ก็อาจจะแสบๆ แบบว่าฉุนๆนิดนึง แต่ว่าก็พอทนได้ ผมเราเนี่ยก็จะออกมาตรงประมาณนึงแหละ หลังจากนั้นเขาจะเอาที่หนีบมาหนีบ ทำให้ผมเราเนี่ยตรงมากๆ ผมเสร็จมันก็จะออกมาตรงประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราจะไปล้างน้ำยาออกกันเนาะ ตอนเนี่ยมันก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยเนาะ แล้วโปรที่เราซื้อมาวันนี้เนี่ยเขาก็จะแถมตัดผมฟรีด้วย เราก็เลยให้เขาตัดเล็มๆตรงปลาย แล้วก็ตัดปลอยด้านหน้าให้ด้วย โปรที่เราซื้อมาเนาะก็คือโปร Brazilian blowout 3,500 แต่ว่าผมเราเนี่ยเป็นผมที่ยาวเนาะ ไซส์ XL ก็จะเพิ่มอีก 1,100 เป็น 4,500 อันนี้คือผมหลังทำนะทุกคน มันก็จะตรงมาก แล้วก็ผมดูสุขภาพดีดูไม่เสียด้วยนะทุกคน คือเราอะชอบผมตรงแบบนี้มาก อยากมีผมแบบนี้ตั้งแต่เกิด แต่ว่า Brazilian blowout เนี่ยก็ทำให้เราได้เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราชอบก็คือ Brazilian blowout เนี่ยมันสามารถแบบว่าหนีบผมหรือว่าม้วนผมทรงอื่นได้แล้วมันก็จะดูแบบไม่ตรง ยังดูมี volume อยู่เนาะ ที่ร้านเนี่ยเขาก็มีบริการม้วนผมให้ด้วยเราก็เลยขอให้เขาม้วนผมให้เนาะ อันนี้ก็คือที่ร้านม้วนมาให้เนาะเป็นแบบลอนที่สวยมากเป็นลอนที่เราทำเองไม่เป็น วันนั้นก็คือรู้สึกว่าตัวเองสวยขึ้นมาเลยแล้วก็ทุกคนน่าจะเป็นเนาะเวลาแบบว่าเดินออกจากร้านเสริมสวยก็จะรู้สึกสวยมากๆแต่ว่า วันต่อไปจะเป็นยังไงเราก็จะต้องไปดูกัน
โอเคทุกคนนี่ก็ผ่านมาได้ประมาณแบบว่า3วันแล้วเนาะหลังจากที่เราไปทำ Brazilian blowout มา ก็ คือจะรู้ว่ามันดีหรือไม่ดีนี่ก็คือต้องหลังจากสระผม <laughs> ว่าแบบว่าเป่าผมออกมาก็เหมือนมีคนไดผมให้เลยจริงไหมโอเค ทุกคนคือมันปังมากแบบว่าปกติแล้วเราอะผมหยักศกใช่ไหมแล้วก็ถ้าสมมติว่าเพิ่งเป่าผมเสร็จอะมันจะแบบ เป็นคลื่นๆฟูๆแต่อันนี้คือแบบตรง แนวเหมือนแบบ คือ มันตรงแบบว่าเหมือนยืดผมมาแต่คือมันไม่ใช่การยืดผมอะเหมือนแบบมันเหมือนผมตรงอยู่แล้วอะ คือ ดีมากนะทุกคนถ้าสมมุติว่าแบบใครที่ ผมอยากโศกแล้วอยากจะผมตรงแต่ไม่อยากให้มันดูรีบเหมือนไปยืดผมมาอะไรเงี้ยอันนี้เราแบบแนะนำเลย โอเค อันนี้ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะถ้าใครสนใจก็สามารถทักไปถามที่ร้านเขาได้เลยนะคะ ก็อันนี้คือเราก็เสียตังค์เองแล้วก็ทำเองแล้วก็ได้ออกมาเป็นประมาณนี้เนาะมันก็อาจจะไม่ได้ดูแบบว่าแตกต่างอะไรมากแต่สำหรับคนที่ concern เรื่องแบบหัวฟูหรือว่าแบบผมหยักศกอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะแบบตอบโจทย์มากๆมากๆสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ค่ะใครชอบก็กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย